เหลือวิกอยู่3อันพี่เอิร์ธชอบสไตล์ไหน
ตะกี้ผมเล็ง
เฮ้ยคุณลองเป็นสายนี่ดีเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ลองสิคุณเอิร์ธ
ทำไมฮะแค่ลองเฉยๆใช่ไหม
ลองได้
ผมว่ามันเข้ากับคุณอ่ะ
อ๋อนั่นมันผิดด้านคุณอาร์ม
นี่
เอ้ยนี่น่ารักนะ
เฮ้ยได้นะ
นี่เหรอ
เอ้ยนี่ก็น่ารักอยู่
นิกกี้มินาจนะ
ชอบไหมชอบไหม
ผมว่าต้องดูที่น้ำหนักด้วย
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ลองดูลองดู
อันนี้น่าจะเบาไม่เอา
แล้วแต่คุณเลยเอานี้
ได้หมดได้หมดคิดว่าหนักมันทำให้ไกลกว่าไหม
ใช่ถ้าเราเหวี่ยงไปได้พร้อมกับน้ำหนักของวิกมันก็ได้ไปได้ไกล
อันไหน
ตอนแรกผมจะเลือกของพี่อาร์มพี่อาร์มเอาไปแล้ว
งั้นคุณจะลองใส่อันนี้ว่าดู
อ๋อ
ลอง
ลองสิ
ซิว่าเหมาะ
เป็น
ลองสิ
กับคุณไหม
ตรงๆเอาละเอาละ
ลองดูลองดูสิ เอาไหม
เอามา
เอาอันนี้นะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
โอเค
เอานี้ครับ
1
2 3 ไป
2 3 ไป อย่าใช้มือนะอย่าใช้มือ
โอเค
โอ้โห
ทั้งตั้งใจเลือกและตั้งใจเล็งผลงานก็ออกมาได้น่าพอใจอยู่นะครับ
โอ้โห
ไม่เลยไม่เลยนะ 3
สามนะสามไหม น้องเอิร์ธได้3คะแนน
โอเคครับตอนนี้นะฮะวิกเหลือแค่2อันเท่านั้นนะฮะคนต่อไปนะครับน้องฟอสครับมาเลย
มาฟอสมา ฟอสต้องช่วยบุ๊กนะเพราะตอนนี้บุ๊กได้แค่2คะแนนนะได้ครับ
เอาล่ะฟอสครับเหลือวิกทรงอัฟโร2อันอันหนึ่งสีน้ำเงินอันหนึ่งสีทองนะครับเลือกอันไหนดี
โอ้โหเบาหวิวขนาดนี้ ผมเอาสีทองแล้วกัน
ลองดูนะ
ทำไม อ่ะ
สายฝอดีฮะ
อ๋อ
เหมือนฝรั่งเหมือนฝรั่ง
อันนี้มันใส่ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
อู้มันเบาเหมือนกันเนี่ย
เบาเบา
พร้อมไหมครับคุณฟอส
เทคนิคไหนดีเทคนิคไหนดี
พร้อมครับ ผมว่าผมจะเหวี่ยงเหมือนกันใช้แรงเหวี่ยงไป
โอเคไม่กระโดดเลยนะเหวี่ยงอยู่กับที่
เหวี่ยงอะเหวี่ยง
เต็มที่นะฟอสนะสู้ๆนะน้องนะรอฟังสัญญาณ
ได้ครับ
ผักเหรอใช้สูตร vegetable ไหม
อะไรคืออะไรฮะ
ผัก
1 2 3 ไป
มากลัวจัง
vegetable ไปเลย
ท่าดีแบบนี้ต้องมาแน่
โอ้โห
เอ้าไงเป็นงั้นไปละฟอสโอ้ยแรงน้อยไปนิดนะ
โอเคนะครับน้องฟอสนะทำไปได้2คะแนน
ธรรมดาที่ผ่านมาธรรมดาเฉยๆเฉยๆได้2ใช่ไหมมากสุดคืออาร์มมากสุดคืออาร์มได้4แต่น้องชายผมยังไงก็เกินอาร์มแน่นอนเพราะอะไรณนนท์พูดให้เขาฟังเป็นยังไง
ผมบอกเลยว่าถ้ารอบเนี้ยผมไม่ได้5ผมยอมออกจากรถโรงเรียน
เพราะน้องชายผมมั่นใจมากมั่นใจมากเดี๋ยวคุณรอดู
แน่นอน ผมขอเลือกวิกก่อน
มีอันเดียวมีอันเดียวแล้วคืออันเนี้ยถ้าคุณได้น้อยกว่าคุณอาร์ม
ไม่ถ้าผมไม่ได้5ผมยอมออกจากโรงเรียนเลย
เอางี้เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เข้าข้างน้องถ้าณนนท์ไม่ได้5ผมออกไปกับณนนท์ แค่นั้นนะ
คุณออกจากไหนออกจากรถโรงเรียนด้วย
ก็ไปหมดเลยเดี๋ยวรอดูสิยังไงก็เกินแต่ถ้าเกิดเกิน5 ยังไง
ผมเหรอ
คุณยังไง
ผมไปไหนอ่ะ
คุณยังไงคุณไปไหนไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
คุณมีอยู่ที่เดียว ตอนนี้
ที่สุดท้ายแล้วเพื่อน
เพราะเรารักที่นี่
เราไม่ไปไหน
ผมบอกเลยว่าถ้ารอบนี้ผมไม่ได้5พี่นิกกี้ยกช่อง YouTube ให้พี่เลโอเลย
ยังไงก็เกิน5เดี๋ยวรอดูทุกคนและนนท์สร้างประวัติศาสตร์
ครับ
เกิน5แน่นอน
ฉีกมาศูนย์นี่หานะ
ตั้งใจนะน้อง เราอย่าทำเล่น
มาลุ้นกับนันนนท์ครับ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ
สายก้าวร้าวมาสายก้าวร้าว
มึงออกไปเลย เล่นให้ดูว่าแบบนี้ฟาว แบบนี้ฟาวนะ แบบนี้ฟาว
ณนนท์อย่าไปคุยกับนิกกี้เยอะเชื่อพี่
พุ่งไปน้องคนนี้ พุ่งไปเลยน้อง
โอเคป่ะไป
พุ่งไปเลย
อ่ะรอบนี้ของจริง นี่ของจริงอยู่ตรงนี้นันนนท์ตัวจริงก็จะประมาณนี้แหละ
โอเค ไป ไป
ถือว่าทำได้ดี
ทำได้ดี
โอเค
นันนท์คนเดิมกลับมาแล้ว
ณนนท์นะครับได้2คะแนน